ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมสมยศร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะ วันนี้ก็จะมีในส่วนตัวมือถือนะครับ เครื่อง vivo นะนะครับ อาการก็คือลืมรหัสผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น วาย ยี่สิบเอ็ด นะครับนะสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับ ลืมรหัสผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับ หรือนะครับ ลืมบัญชี Gmail แบบนี้นะครับ ก็ นะครับ หรือนะครับ ติดรายเดือนแบบนี้นะครับ ติดล็อกรายเดือนแบบนี้นะครับผม หรือจะเป็น แบบนี้นะครับผม ก็ส่งมาปลดล็อกกับร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ หรือพี่ๆร้านมือถือที่เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พร้อมก็ส่งมาปลดกับร้านเราได้นะผมรับทุกอย่างเลยนะครับ รับทำทุกอย่างเลย อย่างตัวนี้ก็ เครื่องที่มาปลดวันนี้ครับ นี่นะครับ งานผมเรียงอยู่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละตัวนะครับ นี่ตัวนี้นะ ปลดรายเดือน ปลดรหัส ปลดล็อกซิมนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ร้านออมทรัพย์โมบายนะ เดี๋ยวเรามาปลดตัวนี้กันครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ที่จะซื้อโปรแกรมตัวนี้ก็อยากจะให้เข้าใจก่อนนะว่า บางทีเนี่ย ตัวมือถือนะครับเขาก็อัปเดตซอฟต์แวร์ของเขาได้เหมือนกันนะ อัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ บางทีเห็นผมทำคลิปเนี่ยกดบวกลบเสียบสายวิ่งนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับมีหลายๆรุ่นที่ออกเวอร์ชันใหม่มาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกดบวกลบเสียบสายได้นะครับ ตรงนั้นพี่ๆที่ซื้อซอฟต์แวร์ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นนะครับ ในส่วนของตัวตัวนี้เป็น vivo วาย สอง หนึ่ง นะ วาย สอง หนึ่ง นะครับเรามาดูตรงนี้ครับ ถ้าหากว่า เราใช้นะครับคำสั่งเดิมนะครับ ก็คือ vivo วาย สอง หนึ่ง ตัวนี้นะ นะครับ กด format ไปนะครับคำสั่ง format ไปแต่บวกลบเสียบสายแล้วตัวเครื่องนะครับ วิ่งจนถึงแค่นี้นะ จนถึงแค่นี้นะครับผม นี่เลยนี่ บูตบีรอมแบบนี้นะครับ ไม่วิ่งต่อตัวเครื่องนั้นบูตเปิดเครื่องมานะครับแสดงว่าตัวเครื่องนั้นเป็นเวอร์ชันใหม่นะ ให้เราครับมองหานะครับที่เป็นคำสั่งนะครับ คำสั่งตัวใหม่ก็คือจะมีคำว่า newsec ตัวนี้นะครับต่อท้ายนะอ่าสำคัญนะครับ newsec ตัวนี้นะเห็นไหม เราสามารถพิมพ์ชื่อรุ่นแล้วก็มองหาคำสั่งนี้ต่อท้ายถ้าทำรองรับกับเวอร์ชันใหม่ๆ แต่แน่นอนครับ เดี๋ยว อนาคตนะครับ หรือไม่ก็คืนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีเวอร์ชันใหม่ที่อัปเดตออกมาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ปิดไม่ให้เรา กดบวกลบเสียบสายแบบนี้ได้แล้วทำให้ต้องแกะเครื่องทำการปลดกันนั่นเองนะครับผมก็ร้านของเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะ บางรุ่นก็ต้องแกะเครื่องสำหรับการปลดรหัสอย่างรุ่นเก่าๆ เช่น Oppo เอ สาม เอส นะครับผมเครื่องมือผมพร้อมนะครับที่จะทำงานให้กับลูกค้านะครับ บางรุ่นนะครับมาที่หน้าร้านก็สามารถนั่งรอรับได้เลยนะครับผมอย่างตัวนี้ เสียบครับ แต่บางรุ่นนั้นต้องใช้เวลาในการทำงานนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารหัสจะหลุดไหมนะคำสั่งนี้เพราะมีการ แจ้งนะครับว่าเฟลเกิดขึ้นนะแต่ผมคิดว่าน่าจะหลุดอยู่นะตัวนี้ ครับตัวนี้เครื่องนั้นเห็นไหมบูตมาแล้วนะครับตัวนี้รหัสหน้าจอนั้นหลุดเรียบร้อย อ่าครับจะเห็นว่าตัวเครื่องนั้นบูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้รหัสหน้าจอนั้นหลุดเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะก็ ตั้งค่ากันเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับพี่ๆที่สนใจตัวโปรแกรมนะต้องทำความเข้าใจเรื่องที่ว่าอย่างที่ผมบอกนะวันนี้ตัวโปรแกรมทำได้วันพรุ่งนี้อาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะเพราะนั้นเราต้องอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าซื้อเสร็จแล้วจะทำได้ทุกรุ่นนะผมเน้นย้ำจริงๆเลยนะครับเพราะว่า บางทีแทบจะทะเลาะกันนะครับ บอกว่าไหนบอกว่าทำได้นะครับ วันนี้มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเองต้องเข้าใจก่อนนะว่าโลกของซอฟต์แวร์มันพัฒนาอยู่ทุกวินาทีเลยนะครับผมตัวนี้ผมปลด ล็อกรหัสหน้าจอนั้นเสร็จเรียบร้อยครับนี่พร้อมปลด Gmail ให้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดเร่ง ลูกค้าท่านใดรีบก็มารอที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะ บางเครื่องผมสามารถนั่งรอได้เลยนะทำประมาณนี้ครับ แต่ถ้าบางเครื่องเนี่ยมันจะต้องทิ้งเครื่องไว้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้านออมทรัพย์โมบายครับ ขอบคุณครับ